สวัสดีครับ เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ ศูนย์รักษาความสงบหรือศรสมีเรื่องชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับผลการประชุมของศรสในวันนี้ดังต่อไปนี้ครับ ศรสขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือกับศรส ไม่ออกไปทำการขัดขวางการเลือกตั้งตามคำชี้ชวนและปลุกระดมของกปปส คงมีประชาชนเพียงเล็กน้อยในกรุงเทพมหานครและในบางจังหวัดที่เข้าร่วมกระทำผิดกับแกนนำกปปส ซึ่งศรสมีความจำเป็นต้องสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทุกรายตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง ทั้งนี้ภายในกำหนดอายุความและขอให้พี่น้องประชาชนที่พบเห็นเหตุการณ์หรือได้ถ่ายภาพไว้ได้กรุณาแจ้งความร้องทุกข์หรือส่งมอบหลักฐานได้ที่สถานีตำรวจทุกแห่งหรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าเก้าเก้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศรสได้สรุปสาเหตุขัดข้องที่กกต.ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งในบางเขตเลือกตั้งได้นั้นน่าจะมีห้ากรณีคือ หนึ่ง การเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไม่สามารถจัดให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าได้โดยมีสาเหตุมาจากกลุ่มก่อความไม่สงบคือกปปส ข่มขู่ผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งขัดขวางปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งทำให้ผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งไม่สามารถเดินทางเข้ามาใช้สิทธิในหน่วยเลือกตั้งได้ สอง ก่อนวันเลือกตั้งทั่วไปคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดได้เกิดเหตุกลุ่มก่อความไม่สงบใช้อาวุธและกำลังประทุษร้ายประทะกับกลุ่มเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับอันตรายบาดเจ็บหลายรายและปิดล้อมสำนักงานเขตหลักสี่จนต้องประกาศงดการลงคะแนนเลือกตั้ง สาม ก่อนวันเลือกตั้งถึงวันเลือกตั้งทั่วไปคือวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเกิดเหตุกลุ่มก่อความไม่สงบคือกปปสปิดล้อมสำนักงานไปรษณีย์ศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอและสำนักงานเขตบางเขตในกรุงเทพมหานครจนไม่สามารถนำบัตรเลือกตั้งหีบบัตรเลือกตั้งรวมทั้งเอกสารและอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเลือกตั้งเข้าไปยังหน่วยเลือกตั้งได้ สี่ ก่อนวันเลือกตั้งและในวันเลือกตั้งทั่วไปกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งบางแห่งไม่มาปฏิบัติหน้าที่และขอลาออกจากตำแหน่งกรรมการจึงไม่สามารถจัดหาบุคคลอื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทนได้ ห้า วันเลือกตั้งทั่วไปกลุ่มก่อความไม่สงบได้ขัดขวางปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งบางแห่งทำให้ผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งไม่สามารถเดินทางเข้ามาใช้สิทธิเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งได้ ดังนั้นผู้กระทำผิดต่อกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งโดยเฉพาะกลุ่มแกนนำกปปส.จะต้องมีการดำเนินคดีต่อไปเพื่อป้องกันมิให้มีการกระทำผิดซ้ำขึ้นอีกในการเลือกตั้งครั้งที่จะมีต่อไป วันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลและสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจได้รายงานต่อศรสว่าผลการสืบสวนสอบสวนเหตุกลุ่มคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงทำร้ายประชาชนที่เรียกร้องไม่ให้กปปส.ขัดขวางการเลือกตั้งบริเวณสำนักงานเขตหลักสี่เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั้นได้ปรากฏพยานหลักฐานจากภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวพยานบุคคลในที่เกิดเหตุและผลการตรวจวิถีกระสุนและร่องรอยทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ข้อยุติในขณะนี้ว่าวิถีกระสุนและร่องรอยการใช้อาวุธปืนยิงนั้นมาจากกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายกปปส.และฝ่ายประชาชนที่ต้องการเลือกตั้งซึ่งผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจจะได้ชี้แจงและแสดงพยานหลักฐานในส่วนของสสรนั้นได้รับคำยืนยันจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าจะเร่งขอหมายจับกุมตัวผู้กระทำความผิดแล้วทำการจับกุมโดยเร็วต่อไป และในวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกานายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการเลือกตั้งได้เข้าร่วมประชุมกับศรสด้วยเพื่อจะดำเนินการจัดการเลือกตั้งให้ครบถ้วนเรียบร้อยโดยเร็วซึ่งทางศรสจะให้การสนับสนุนด้านต่างๆกับกกต.อย่างเต็มที่ต่อไป อันดับต่อไปขอเชิญท่านพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานครับ
ครับกราบเรียนทางสื่อมวลชนทุกท่านครับสำหรับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับได้เข้าไปตรวจที่เกิดเหตุ กรณีเหตุปะทะกันที่แยกหลักสี่นะครับซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่หนึ่งนะครับเหตุเกิดวันที่หนึ่งนั้นช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานได้จัดส่งเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบเหตุตั้งแต่วันนั้นในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะครับและขณะเดียวกันก็ไปตรวจเพิ่มเติมในเมื่อวานนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งก็ขออนุญาตสรุปเหตุคร่าวๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผนที่ที่เกิดเหตุนะครับ บริเวณแยกหลักสี่ที่ใต้สะพานแยก ข้ามแยกครับที่มาจากทางหลักสี่มุ่งหน้าไปทางศูนย์ราชการนะครับบริเวณใต้แยกนั้นก็จะประมาณ ที่แถวป้อมจราจรนะครับซึ่งที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับขณะก่อนเกิดเหตุนั้นจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่งกลุ่มพุทธอิสระซึ่งอยู่ที่แยกหลักสี่ได้มาที่สำนักงานเขตหลักสี่แล้วก็มีกลุ่มของประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมาเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งนะครับก็ได้มาที่จะมาปะทะกันนะครับตอนแรกทางเจ้าที่ตำรวจเลยกันไว้และกลุ่มนี้ก็ยืนเลยอยู่บนที่ ลานของห้างสรรพสินค้า ไอ ที Square ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มทางกปปส.ที่มาจากลาดพร้าวนะครับเข้ามาสมทบก็เลยเกิดการปะทะกันนะฮะบริเวณแยกใต้หลักสี่ตรงนี้ครับ จากการที่เจ้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับเราก็พบร่องรอยของ กระสุนปืนนะครับตรงอันนี้เป็นป้อมนะครับเป็นป้อมที่อยู่ป้อมจราจรที่อยู่ใต้สะพานลอยที่แยกหลักสี่นะครับพบกระสุนปืนด้านหน้านะครับ ของป้อมหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยนะครับซึ่งมีวิถียิงมาจาก บริเวณ barrier ด้าน ด้านใต้สะพานลอยนะครับและขณะเดียวกันนะครับตรงที่ตรงป้อมเองนะครับมีรถยนต์ของตำรวจที่จอดอยู่ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็มีรอย วิถียิงจากทาง ใต้สะพานลอยเช่นกันนะครับมาโดนถูก บริเวณหน้ารถนะครับและขณะเดียวกันตรงป้อมนะครับก็มีวิถีกระสุนจาก ทางอันนี้มาจากทางกลุ่มของ น่าจะมาจากทาง ตึกไอทีสแควร์นะครับที่ยิงเข้ามาที่ป้อมถูกบริเวณกระจกด้านนี้ครับสรุปในป้อมนี้ก็จะมีรอยกระสุนปืนยิงสองรอยนะครับและมีรถที่อยู่ด้านหน้าที่เจ้าป้อมถูกยิงอีกประมาณมีสามรอยนะครับ ครับและหลังจากนั้นนะครับเราไปตรวจที่ บริเวณถนนนะครับที่ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งใต้ มีต้นมีต้นไทรอยู่บริเวณริมฟุตบาทก็มีรอยกระสุนนะครับที่ยิงมาจากทาง ทางตึกไอทีสแควร์นะครับก็มาฝังอยู่ใต้ต้นไม้นะครับมีหนึ่งรอยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับใน ในนั้นพอเราไปตรวจสอบอันนี้บริเวณใต้สะพานลอยนะครับใต้สะพานลอยจากเราอยู่ทางแจ้งวัฒนะ ด้านทิศใต้มองไปตรงนี้จะเป็นตึกไอทีสแควร์นะครับเราพบรอยกระสุนปืนนะครับที่บริเวณใต้สะพานลอยนะครับในมุมเงยขึ้นไปนะครับจำนวนสามรอยครับ นะครับในขณะเดียวกันนะครับทาง ที่ตึกไอทีสแควร์นะครับเราก็พบมีรอยกระสุนปืนนะครับที่ยิงจากทาง ทางทางแจ้งวัฒนะเนี่ยครับที่ยิงไปหาทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่มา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 เรียกร้องให้เลือกตั้งเนี่ยบริเวณที่หน้าธนาคารนะครับอีกอีกทั้งหมดอีกเจ็ดรอยครับ และในขณะเดียวกันครับที่บริเวณด้านข้างที่บริเวณลาน ที่ลานที่มีบนลานตรงนี้ที่มีผู้ชุมนุมที่มาเรียกร้องให้เลือกตั้งที่อยู่ก็มีรอยกระสุนปืนที่ยิงมาจากถนนแจ้งวัฒนะมาอีกสิบรอยนะครับและบนสะพานไอ้บนบนบันไดขึ้นไปในชั้นบนนี้มีอีกสี่รอยนะครับ แล้วก็บริเวณด้าน ด้านข้างนะครับด้านข้างด้านใต้นี่ในแนววิถีราบนะครับไปจนไปถึงผนังก่อนที่จะเป็น ที่เป็นลานของ ตึกไอทีสแควร์นะครับอีกสิบเอ็ดอีกสิบเอ็ดรอยนะครับทั้งหมดนี้ก็พอมาจำลองในภาพรวมนะครับอันนี้จะเป็นแผนที่อันนี้สมมติเป็นใต้สะพานลอยครับอันนี้มีตึกไอทีสแควร์ป้อมตำรวจอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็มีป้อมตำรวจนี่คือป้อมนี้อยู่ตรงนี้นะครับรถยนต์คันนี้ก็คือคันนี้จอดอยู่นี้ครับก็จะมีแนวยิงนะครับมีมีรอยรอยกระสุนปืนที่มีแนวยิงนะครับมาจากทางนี้สองรอยนะครับแล้วก็ จากนี้ไปพุ่งตรงไปทาง จาก ในที่เกิดเหตุนั้นทราบว่าทางกลุ่มปปสจะอยู่บริเวณนี้กลุ่มทางที่มาเรียกร้องเลือกตั้งให้เลือกตั้งนะครับ ประชาชนกลุ่มหนึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับก็มีทิศทางที่ยิงจากนี้ไปนะครับจากตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีทิศทางที่จากกลุ่มนี้ยิงมานะครับมาโดนป้อมจราจรแล้วก็โดนรถตำรวจแล้วก็มาโดน ต้นไม้เนี่ยครับตรงนี้ครับ สรุป เราตรวจพบนะครับมีร่องรอยของกระสุนปืนที่ ปรากฏอยู่ในพื้นที่นะครับมีทั้งหมดอยู่สี่สิบสองรอยนะครับในสี่สิบสองรอยเนี่ยเป็นรอยที่มีทิศทางมาจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย นะครับกลุ่มชุมนุมที่มาเรียกร้องการเลือกตั้งมีมาจากทางนี้สามรอยแต่นอกจากนั้นจะเป็น ทิศทางที่ไปจากกลุ่มที่มาจากทางห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยครับจากกปสที่ประมาณอยู่สามสิบเก้ารอยนะครับอันนี้เท่าที่เราตรวจพบแต่จะมีมากกว่านี้หรือเปล่าอันนั้นตรงตรงนั้นยังยังตรวจไม่พบนะครับแต่เท่าที่ตรวจพบมีสี่สิบสองรอยครับครับสำหรับ วัตถุที่เรายึดได้ที่เราตรวจยึดได้ใน ในในที่เกิดเหตุครับ เราตรวจพบทั้งปลอกกระสุนปืนและก็หัวกระสุนปืนนะครับ รวมทั้งหมดแล้วได้ทั้งหมดยี่สิบห้ารายการนะครับเมื่อมาจำแนกนะครับเราพบหัวกระสุนปืนอาก้าหนึ่งหัวซึ่งก็สอดคล้องกับภาพที่มีคนที่จากที่ในคลิปนะครับน่าจะมีคนใช้ปืนอาก้านะครับก็พบปืนอาก้าหนึ่งหัวนะครับพบกระสุนปืนขนาดจุดสองสองสามหนึ่งหัวซึ่งอาจจะเป็นกระสุนปืนที่ใช้กับ เอ็ม สิบหก นะครับและพบกระสุนปืน ที่ยัง เข้าใจยิงและด้านนะครับของและกับปลอกกระสุนปืนของคาร์บินนะครับสองสองปลอกก็สอดคล้องกับภาพชายคนหนึ่งที่ยืนถือปืนคาร์บินนะครับกับใกล้ตัวตู้โทรศัพท์ และพบหมอนรองกระสุนปืนลูกซองนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนะครับสอดคล้องกับชายที่ หลบอยู่บริเวณตู้โทรศัพท์นะครับที่ถือปืนลูกซองขนาดสั้น และพบปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมสี่ปลอกครับก็สอดคล้องกับชายคนหนึ่งที่ถือปืนสิบเอ็ดมมครับ และขณะเดียวกันนะครับพบหัวกระสุนปืนจุดสามแปดทั้งหมดหกหัวครับก็จะสอดคล้องกับชายคนหนึ่งหรืออีกหลายๆคนนะครับสองคนที่ ใช้ปืนจุดขนาดจุดสามปืนลูกโม่นะครับและขณะเดียวกันเราพบหัวกระสุนปืน เก้ามมนะครับอีกเก้าหัวแล้วก็ปลอกเก้ามมอีกสองปลอกครับ จากทั้งหมดเนี่ยนะครับเรา ได้ตรวจพบในชั้นนี้นะครับเป็นอาวุธปืนที่ถูกนำมาใช้ ใน ครั้งนี้นะครับทั้งหมดมีปืนคาร์บินนะครับแล้วก็ปืน อาจจะอาจจะเป็นปืน เอ็ม สิบหก นะครับที่ใช้กระสุนปืนขนาดจุดสองสองสามแล้วก็ปืนลูกซองนะครับแล้วก็ปืนอาก้าแล้วก็ปืนจุด รีวอลเวอร์จุดสามแปดแล้วก็ปืนขนาดเก้ามมแล้วก็ปืนสิบเอ็ดมรวมทั้งหมดเป็นปืนเจ็ดชนิดครับแล้วก็ส่วนเอกสารส่วนหลักฐานต่างๆนั้นเราก็ได้ รวบรวมมาแล้วเพื่อที่จะไปตรวจพิสูจน์เปรียบเทียบต่อไปครับครับความคืบหน้าจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from the Center for Maintaining Peace and Order, or the C M P O. Uh, following yesterday's general election, the C M P O wished to take this opportunity uh, to appreciate Thai citizens who used the right to vote yesterday. The C M P O uh, also wished to appreciate general public uh, for your cooperation in not doing any actions that obstructed the election process, although the obstruction was made in some areas uh, in the country. The Thai police is in the process of evidence collection in order to file to the court arrest warrants for those who violate the election law. The C M P O would like to take this to seek cooperation from the public who witnessed the obstruction of yesterday's general election to give a statement to the police. Uh, please also send still pictures or video clips that are useful for the purposes of legal proceedings. And during the advanced election, general election, obstruction of the election process uh, was made in many areas, including the blockade of polling stations and troubles in the delivery of ballot boxes and papers caused by the P D R C protesters in some areas of the country. In addition, uh, no officials turned out to man the polling stations in most provinces in the southern part and in some areas in the capital. Uh, police will continue the process of legal actions against those who break the law. And following the uh, crossfire at Laksi district on Friday, the first of February, an examination from the Office of Forensic Police reveals that incidents involved the use of different types of long rifles, handguns and grenades, leaving seven wounded, including a pro-election citizens and correspondents. Um, a bullet tra uh, trajectory examination reveals that bullets were fired from Chang Watana Road opposite to I T Square, Laksi. Uh, police are in the process of evidence collection and suspect identification in order to file to the court arrest warrants for uh, the shooters and their associates. And the final point that I would like to inform to the public is that following the meeting with Kun Somchai Srisuthiyakorn, one of the Election Commission members this afternoon, the C M P O and the Election Commission has set up the plan to closely prepare for the next election. And the C M P O would like to reaffirm that the C M P O are committed to do our best to provide assistance for the Election Commission as requested. Thank you.
ศรสขอเรียนเพิ่มเติมนะครับจะมีการแถลงข่าวทุกวันเวลา สิบสามนาฬิกาครับ สวัสดีครับ